แม่ข้าวปุ้นเหลือไหมคะ
สวัสดีครับผม นะครับ ร้านเปิดใหม่อำเภอสามชัยครับผม ต้องมาซิมครับผม ครับส้มตำขนมจีนนะท่าน บรรยากาศ ซอยเขาโรงพยาบาลนะครับ
บ่มาเนี่ยเหมือนเต่าเนาะมันเป็นเครื่องมันจังคม
บ่
งาม
มันจะเบิดแน่แล้ว
ใช่อาจารย์
คนถ่ายตื่นสายครับผม <laughs> นี่ยังนะครับอยู่นี่
นี่
อันไหนเด็ดๆครับ
ขนมจีนแล้วมันถึงมาเด็ดก็มันจะเบิดมันก้นหม้อ <laughs> มันจะเบิดแล้วเลย
เอาไว้นะครับผม
ค่ะ
จานหน่อยกินนี่เลย
จ้ะ
ขายสุดจังใดล่ะครับ
30ค่ะ
30 บาท มาเลยครับผม
กินละ30
ตำอะไรครับคนสั่งดีอยู่นี่
ตำปลาค่ะ
ตำป่าเดี๋ยวมาชิมเลยนะ กินข้าวปุ้นอันเส้นๆกันครับวันนี้ ลูกค้าเยอะด้วยครับ มาบางมือเบิดไว้พร้อมคนเต็มครับ
เออ
นี่ค่ะอยู่บ้านเนี่ยครับ
อยู่คำดม
ข้างบุดม เปิดโดนแล้วบ่ครับ
เปิดแต่หึงแล้วเนี่ย ปีก็ได้เป็น
บอก
นี่ก็มันดี2 ปีแล้ว
อ๋อก็โดนก็เห็นครับ
ใหญ่อยู่เมื่อกี้
อืมว่า
เปิดรอบแรกก็อยู่ข้างร้านนั้น
แสดงว่าแซ่บครับผม
แสดงว่ามีอยู่ตัวบอก
เดี๋ยวเราชิมครับ
แสดงว่ามีอยู่ตัวบอก
ร้านนี้ยังครับพ่อเอิญคนหูจัก
ร้านแม่มาก็ต้องพันเนาะมันสิบ่ใส่แม่บอกเสียวที่ใส่
ร้านยังก็
ร้านน้องมัด
น้องมัดนี่บอกครับเจ้าของร้าน
สั่งไว้แม่เอาให้กัน
นี่สวยๆเลยครับผมรอชิมเลยแล้วเบิ้งบรรยากาศที่ผู้ใดครับนี่ก็จังที่โล่งดีแท้
เจ้าของร้านนี่ล่ะ
บอกครับ อ๋อทำเลดีมากเลยครับผมปลูกอูนอนเว้นได้สบายเลยพุ่นนะโล่งทำเลดีครับ
ขวดเดียวกินเลยคนเบิ่งแม่จุ๊บเก๋เลยเนี่ย
มาครับผักมาแล้วน่าจะเด็ดครับผมน่ากินมาก บรรยากาศร้าน
ล้างเงินเกินเอาไปตีแท่งเขาขาดอยู่
แม่จ่ายเลยเนาะ
เลี้ยวผู้ใดกันตีผู้ใดกันตีตาม
ว่ามาแค่น่ะ ว่ามาแท้
อากาศสวยครับเวลา
เพื่อนเพื่อนกูบ้านกันนะที่บ้าน
เห็นไลฟ์ก่อนน่ะ
บอมา
เอาเหรอเห็นเอาลงอยู่ว่าถูกเยอะ
มาแล้ว
พูดถึงเป็นประกัน
ไอ้ถือที่ไหนจับงูเขียวกับไง
ซื้อลอตเตอรี่เขาซื้อ
เออ
ไปว่าถือไปเปลี่ยนไป
แถวนี้ไป สิกินตำบักหุ่งก่อน
เออกินตำหัวก็นักกินกระปุนแล้ว
เอาว่ายวนยวนทรงเปื่อยแล้วเจ้ากระถือ
เอาไม่ได้ไปหาเบี้ยท่านติ
นั่นน่ะได้อยากยั่ว
อยู่นะมั้ง
เออ ได้กลับไปม่อนล่ะ
เป็นพริกอะไรก่อนเจ็ดไหม
7 เมตร มีการนำพริกมาผมนี่น่ะ
เช็คให้ผม
พริกเก็บไว้
ลูกชิ้นไก่บดไก่
จานสุดท้าย
พอดี
หน้าใส่หัวหอย
เบิ่งขาก่อนเลยจังเบิ่งอาหาร
จานสุดท้ายพอดีเหลือไก่เบิด
น่ากินครับผมโอ้ย
แต่เป็นลูกชิ้น
ครับ ไปกินข้าวปุ้นหากินยากนะครับร้านข้าวปุ้นแบบ ยังมีแบบข้าวปุ้นเลยสิครับผมแซ่บ
อีสอง ได้กลางสาม แก้วน้ำ
ย่างไปยางว่าจิบไปย่างไปย่างจิบไป
สวัสดีครับ นะครับลองข้าวปุ้นแบบจังสี่นะครับหากินยากเลย
แม่นจุ่มนี่อยู่บ่ยี่ไหม ตามน้ำไม่ไล่เลย แม่นอยู่บ่
แม่น เสียงเพชร
ที่เด็ดเลย
เต้นเลยครับ
อัน900แม่นอยู่บ่
แม่นครับ
แม่นบ่เนาะบัดนี้ ใจคือคนบ่
พริกทอดแบบใหม่ๆเลย
จากคนน้อยๆอันใดอยู่
แล้วเทศแบบ
มาแต่เก่าคือบ่รอป่านนี้ตัดแน่
รุนแรง บอกเลย
มันไม่เห็นน้อยๆนี่บ่ใจเด้อเนี่ย
เดี๋ยวกินเบิร์ดก็ครับผม เหนียวนุ่มขนาดไหน เดี๋ยวความเผ็ดในดินก่อน
แม่เขาพูดเหลือไหมคะ เอาอีหมันรถกูไปใส่ โอ้ว่าอยู่ปล่อยไปปล่อย
แซ่บมากเลย กะทิแบบ มันๆเลยครับผมจัดพอดีเลย สุดยอด
ตายแล้วแล้วเน่า
ผักอีตู่เลยแมงข้าวปุ้น
โอน
ก๋วยเตี๋ยวโหระพาครับผม
จองไว้
ไปตู่อีสานเอาสิ
ของปี
จับข้าวปุ้น
ตายแล้วแล้ว บอกได้ การของมันบ่ดี
ถ้าเอาตำปลาน้ำได้หรอ
สดดี
นะ ไม่ว่าบอก
เอาตำปลาน้ำเป็นมาจาก
บอแล้วครับ
เออ
โอ้บอก
นะครับเนี่ย
มากินแต่กับปุ่นโซ่
<laughs> เน้นตำเด็กเน้นข้าวปุ้นครับ
จ้าโอ้ยมาบ่ทันกินไก่กับปุ่นกับพ่อมาสวย
ครับ
นี่กินไก่
ธรรมดามิตร
ต้องเที่ยงลงมา
ย่ำมัน
เที่ยงไปหา
ต้องมาแบบขายดีลีละแซ่บวันนี้ผมว่า
กินไก่กินมันจังครบ
ครับ
อาหารเนี่ยมันไปเบิดทุกอันแล้ว
ฝีมือครับแซ่บจริง
กินผักกระไรก็อยู่
ที่เด็ดพริกแข็งทอด
ไอ้นาย ไอ้นายก็เอาขอบคุณ
เออหมาตัวงอกมึงน่ะมันลวก
วันนี้มันลวกเพราะว่าเมื่อเช้าไม่ได้เอา
ความเย็นบ่พอเขาว่า
โอ้มาแต่ไปคอย
แซ่บมาก
บุคคลมาต่อลุงโซ่
ตัวงอกมันเสียไว้ อากาศมันอยู่ในความเย็นในความเย็นตลอด
บอกไม่เอา
ลองชมว่า
มาก ซื้อน้ำเพิ่มหนึ่ง
นายบอก
ไม่
นายได้นายเล่นไพ่
นั่นแล้วนี่นายรู้จักในคน
ว่ามันนายเล่นไพ่บอกคนมาหากิน
คุณ
กูไปกินเรียบเลยคุณ ไปหากินพวกเย็ดแล้วไปกินพ่อมาเนาะกินโกงพ่อมาเนาะพวกเด้ง
กะหล่ำปี
เอินเดือนละ3 ใบวันนี้นี่มีแต่7เด้ง5เด้ง ยามจะมือบอด พ่อมา
เผ็ดมาก
พ่อมาไม่อยู่ แม่บอกว่อนกับกูแล้วโกงพ่อมา
หยวก
แซ่บดีครับผมของผมนี่แซ่บครับ หายากครับร้านแซ่บ
มาเห็นเงินอยู่เลยนี่คือโกงอย่างเดียว ปัญญาอ่อน
เดี๋ยวรอบหน้ามาชิมตำปลากัน
ยืมจะยืมเงินกูไปให้เจ้ามือบัตรปัญญาอ่อน กูเผาลงสีอยู่เลย
หมูชิ้นนิดหน่อยนี่เขากับน้ำข้าวปุ้นดีมากเลย
เราแม่แม่ปัดยังมีเงินใส่ย่านเอาหนีว่าเงินเด็ก
ขาสวยความครับตัวนี้
เดี๋ยวเราจะข้าวไปเดี๋ยวต้น เรื่องจะผ่านเรื่องมันตัด ข้าวนะ
นัวมันลงโตเป๊ะพอดีเลยความหวานความอิหยังพอดีเบิดเลย บ่ได้ย่องครับผม แซ่บกว่ามีกะทิอีกครับ สุดยอด แต่ก่อนให้เรียกข้าวปุ้นก็มีกะทิสิเรียกมีกะทิกับผมตอนนี้ สุดยอดเลย ข้าวปุ้นแซ่บคัก น้ำมันมันเข้มข้นดีมากเลย ขนาดมารอบสองเลยมารอบแรกเบิดครับผม ดำตรงดำ
เอามืออื่นมันหยุดที่จะหยุดบอก ว่าหยุดนะ จะมา
แซ่บมากครับผมไปแล้วครับผม
วันอย่างวันเกิดพระราชินี
สุดยอดสวัสดีครับ